สวัสดีครับ วันนี้เอามีดอีกหนึ่งเล่มมาให้ชมกันนะครับ พอดีวุ่นๆเรื่องงานกับเรื่องย้ายบ้าน เลยไม่มีโอกาสได้ทำแบบอ่าพรีวิวหรือ อ่าเป็นแกะกล่องก่อนใช้งานนะครับ ก็เลย ได้ของมาปุ๊บก็เลยลองพกใช้งานดูเลยเนาะข้ามขั้นไปเลยนะไม่เป็นไรเนาะ ถือว่า เอาแบบสะดวกสะดวกง่ายๆสไตล์เรานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น มีดพับ แบรนด์ Boker Plus นะครับ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยนะ ผมไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ รุ่น Atlas นะครับ Atlas นะ เอ่อ Black Wash ก็คือเป็นสีดำนะครับ ทำผิวด้วย ตัวหินขัดนะครับ ที่เขาเรียกว่า Stone Wash นั่นแหละ อ่าประมาณนี้นะครับ ตัวกล่องก็จะประมาณนี้เล็กๆเลยนะครับ เล็กๆเท่ากับ เนี่ยเล็กกว่ากล่องไฟฉายของโอไลท์อีกนะครับ เห็นไหม นะครับ ตัวกล่องก็จะประมาณนี้ นะครับ มีรายละเอียดตามนี้ นี่ นะครับ มีบอกมาด้วยว่าใช้เป็นเหล็กเอ่อ สิบสอง ซี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ด้ามจับเป็นสแตนเลสนะครับ ส่วนด้านในกล่อง อ่ะ ลืมให้ดู นี่มีบาร์โค้ดนะครับ รับประกันว่าเป็นของแท้แน่นอน ครับ สังเกตมีดของปลอมของแท้ดูบาร์โค้ดก่อนเลยครับ <coughs> แต่ว่าของปลอมมีบาร์โค้ดก็มีนะ ก็ แนะนำให้เช็คเครดิตคนขายดีๆ นะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนวู่วามเห็นของถูกแล้วกระโดดคว้าไปเลยนี่ อันนี้ไม่เอานะครับ เดี๋ยวจะ fail ที่หลังนี่ ซวยเลยเสียทั้งเงินเสียทั้ง ความรู้สึกนะครับ ด้านในก็จะมีคู่มือ นะครับ อันนี้ผมได้มือสองมานะ ได้มือสองมา จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ น่าจะได้มาสามเล่มพร้อมกันกับเล่มนี้ แล้วก็เคอร์ชอแล้วก็ตัวซาเลนมูนะครับ น่าจะพัน พันหกหรือพันแปดนี่แหละผมจำไม่ได้นะ พอดีช่วงนี้วุ่นๆหน่อยนะครับ เพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวนี่แหละนะครับ ก็ขออภัยคนที่รอด้วยเนาะ ตอนไหนก็จะประมาณนี้คู่มือนะครับ ไปหาอ่านกันเอาเอง นะครับ หรือไปแปลเอาเองนะครับ นี่ เพราะอะไรถึงได้ไปแปลเอง ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับ ก็บอกหลายคลิปหลายครั้งนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยอ่านกันอยู่แล้วแหละ มีดมันไม่ต้องดูคู่มืออะไรแล้ว เราใช้กันเป็นอยู่แล้วนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนใบขอบคุณนะครับ กับปีก่อตั้งเหมือนเล่าประวัติอะไรต่างๆนะครับ เอ้า อ๋อ มันเป็นสองภาษาผมก็ตกใจหมดทำไมให้มาสองเล่มนะครับ อันนี้ภาษาอังกฤษ อันนี้น่าจะ ไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาของประเทศไหนนะครับ อ่ะ มาดูตัวมีดกันเลย นะครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ซองที่เขาใส่มาจะเป็นซองแบบนี้นะ ผมก็ผัดเป็นซองกระดาษคล้ายๆกับ อ่า กระดาษ อ่า กระดาษไขกระดาษว่าวนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ตัวมีด นะครับ เป็นมีดทรงบางเลยนะ เนี่ยทรงบาง แล้วก็ไม่มีระบบล็อกอะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นแบบ slip joint ก็คือ เป็น อ่า เหมือน เป็นตัวแหนบ เป็นคานเพื่อดันคล้ายๆกับมีดของ Victorinox นะครับ เวลาจะปลดล็อกก็ดันกลับได้เลยนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ดันกลับง่ายขนาดนั้นนะ เวลาเราใช้งานแบบ เบาๆทั่วไป ตามสถานะของมันที่มันเป็นมีดพับนะ ตัดหั่นปาดเฉือนกล่องพัสดุ เหลาดินสออะไรต่างๆนานานะครับ เหลาไม้ได้ไหม ได้ ไม้ที่ท่อนไม่ใหญ่มากเล็กๆนะครับ ครับ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ เพราะว่าเวลาเรา ใช้งานเนาะ <coughs> เดี๋ยวขอ เอานี้ขยับออก เวลาเราใช้งานเนี่ย เราดันไปอย่างนี้อยู่แล้วในลักษณะลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตัวมีดมันจะติดคานอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ นี่ แต่ข้อควรระวังสำหรับมีดระบบ slip joint แบบนี้ นะครับ ที่ไม่มีระบบล็อกตายตัวแบบนี้นะครับ ข้อควรระวังคือ เวลาเราใช้งานกับอะไรที่มันหนาและมันแน่น อย่างเช่น พวกกระดาษลังหนาๆแน่นๆ พวกไม้ที่มียางไม้สดแน่นๆนี่ครับ เวลาเรา ตัดหรือกดเข้าไปเนี่ย <coughs> เวลาไม้หรือวัสดุนั้นมันหนีบเนี่ยครับ พยายามระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเวลาดึงกลับปุ๊บ มันไม่มีระบบล็อกตายตัวเนาะ มันก็จะพับฟึบ นะครับ โอกาสงับนิ้วสูงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวมีดกัน สเปคคร่าวๆ ผมเปิดในเว็บดูเลยเลยกันเนาะ ก็จะเป็นเหล็กแซนด์วิชนะครับ สิบสอง สี่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ ความยาวใบมีดนะครับ สองจุดแปด นิ้วนะครับ ความยาวโดยรวมทั้งหมดนะ ความยาวคมก็ สองจุดหก นะครับ ความยาวโดยรวมทั้งด้ามทั้งตัวมีดนะครับ หกจุดห้า นะครับ ทรงมีดเป็นทรง drop point นะครับ ก็ด้ามจับเป็น stainless steel น้ำหนัก หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ออนซ์นะครับ ระบบล็อกเป็น slip joint นะครับ นะครับ นี่สเปคก็ตามนี้นะครับ อ่ะ บอกเลยว่าเบามากนะครับ เป็นมีดพับที่เบามากนะครับ แล้วก็บางมากๆเลยนะครับ สีก็ค่อนข้างจะดุดันนะครับ ตัวใบมีดเนี่ย เอ่ออย่างที่บอกคือมันทำขัดผิวแบบ stone wash มานะครับ ก็คือใช้หินขัดเนาะ แบบสีดำมันก็จะดูแบบ เอ่อ เป็นแนว ลุยๆหน่อยนะครับ เห็นไหม แนวลุยๆหน่อยนะครับ สามารถเอาไปใช้งานเปื้อนๆเลอะๆเทอะๆรอยขีดข่วนเกิดขึ้นก็ดูไม่ค่อยออกเพราะมันมีรอยมาอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวใบมีดก็จะมีระบบเปิดเป็นระบบแบบเล็บจิก ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกระบบวันนี้ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ ใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ แต่ผมเรียกเป็นเล็บจิกเปิดนี่แหละ แล้วก็ตัวด้ามจะมี เป็นสกรีนนะครับ สกรีนโลโก้มาว่า Boker นะครับ แล้วก็รหัสรุ่นเป็น สี่ศูนย์หกเจ็ด นะครับ อีกฝั่งหนึ่ง จะมีสกรีนมาว่าอ่าเป็นเบอร์เหล็กนะครับ สิบสอง ซี ยี่สิบเจ็ด นะครับ ด้ามจับเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ การ service อืมผมดูก่อนนะ ไม่สามารถ service ได้ด้วยตนเองนะครับ เนื่องจาก ตัว ประกับจะเป็นแบบชิ้นเดียวตีประกบเลย แล้วก็เป็นหมุดต่อเข้าไปเลยนะครับ ไม่ได้เป็นน็อตที่สามารถใช้ไขควงไขได้นะครับ สามารถ service ได้แค่ส่วนของ ตรงนี้ นะครับ นี่คลิปเหน็บนะครับ สามารถไขออกได้นะครับ แต่ไม่สามารถสลับฝั่งได้นะ นะครับ นี่แล้วก็ด้านท้ายมีรูร้อยเชือกและพาราคอตนะครับ นี่ ด้านในก็จะเป็น subframe แบบนี้เลยเพียวๆเลยนะครับ ก็เป็นมีดอีกหนึ่งเล่มที่ผมว่า น่าใช้นะ หมายถึงว่าในวันที่แบบเราอยากพกอะไรแบบเบาๆ ไม่อยากเอาแบบอาวุธสงครามไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะ นึกภาพออกใช่ไหม <laughs> วันสบายๆที่แบบเออกูแค่ อยากหยิบมีดไปสักเล่มหนึ่งติดตัวไว้ตัดนู่นตัดนี่สบายๆตัดซองกาแฟตัดซองขนมเนาะก็เล่มนี้ก็เหมาะนะครับ อีกอย่างคือ มันบางนะครับ มันบางมากๆเลยเห็นไหม เนี่ยบางมากๆเลย นะครับ สามารถเหน็บกับกระเป๋าสตางค์ได้กระเป๋ากางเกงก็ได้นะครับ หรือว่า เป็น เหน็บกับพวกกระเป๋าเสื้อก็ได้นะครับ แล้วน้ำหนักเบามากๆนะครับ เนี่ยเบามากๆเลยพกแทบจะไม่รู้สึกเลยนะครับ นี่ แต่ข้อเสียคือมันไม่สามารถเปิดเร็วได้ มันไม่มีระบบล็อกตายตัวนะครับ จะว่าข้อเสียไหมก็ไม่เชิงมันเป็นข้อพิจารณาเนาะ นะครับสำหรับใครที่หามีดแบบ บางๆเบาๆใช้งานง่ายๆ พับเก็บง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีระบบอะไรยุ่งยากกลไกอะไรยุ่งยาก service ก็ง่ายด้วยนะ หมายถึงว่า ถ้า ด้านในเปื้อนฝุ่น หรืออยากทำความสะอาดก็แค่ใช้ลมเป่า นะครับ หรือสามารถฉีดน้ำมันล้างได้นะครับ อ่าแต่ถ้า มันเสียหายรุนแรงหรือเราอยากแกะด้านในออกมาเนี่ยจะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ามันเป็นแบบหมุด ต่อเข้าไปเลยเนาะอันนี้จะยุ่งยากนิดนึงนะครับ แต่ผมว่ามีดทรงแบบเนี้ยทนนะครับ หมายถึงว่า ใช้ไปเหอะห้าปีสิบปี ผมว่ายังไงก็ไม่พังถ้าใช้ไม่ผิดประเภทเนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้เอามาให้ชมกันนะครับ กับ Boker Plus รุ่น Atlas ลืมบอกราคานะครับ เกือบถึงท้ายคลิปนะครับ ราคาเช็คในเว็บไซต์ของ Blade เอช คิว ราคาณตอนนี้นะ ยี่สิบแปดจุดแปดหก เหรียญนะครับ ก็ไปแปลงเป็นเงินไทยเอาเองละกันเนาะ โอเคประมาณนี้นะครับ พอแล้วไม่ต้องรีวิวอะไรเยอะแยะนะครับ ประมาณ เก้า นาที สิบ นาทีพอแล้วนะครับ กับอีกอย่างรุ่นนี้มันไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายนะก็เป็นมีดแบบใช้งานง่ายๆ สบายๆนะครับ แต่ว่าสีนี่ค่อนข้างจะดุดันเลยนะ โอเค ประมาณนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวที่เหลือรีบรีวิวแล้วก็ลงคลิปตามให้เรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ สวัสดีครับผม